อันตรายของการผ่าตัดกระดูกสันหลังมีอะไรบ้างคะ
เราไม่สามารถบอกได้ว่าระหว่างผ่าตัดอ่ะมันจะเกิด complication อะไรบ้าง หมอเขาก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเฮ้ยระหว่างผ่าตัดมันจะเกิดอะไรบ้าง 1 2 3 4 ถ้าเกิดคนไข้ที่ทำการผ่าตัดอ่ะหมอเขาก็จะบอกมันหายหรือไม่หายกี่เปอร์เซ็นต์เขาจะบอกไปแต่จะไม่มีหมอคนไหนเขายืนยันได้ 100% เพราะว่าระหว่างผ่าตัดอ่ะขบวนการอ่ะแค่เครื่องมือไปแตะโดนเส้นประสาทนิดเดียวอ่ะคนไข้ก็มีอาการบาดเจ็บเพิ่มขึ้นแล้วเขาถึงให้เราต้องเซ็นฟอร์มไงว่าก่อนผ่าตัดอ่ะคือยินยอมที่จะได้รับการผ่าตัดนะถ้ามันไม่ worst case คือมันไม่ใช่เหตุของอาการนั้นจริงๆทำให้เขามีอาการที่เขาเป็นผ่าตัดไปมันก็ไม่หายเพราะฉะนั้นการหาสาเหตุที่แน่ชัดอ่ะมันถึงเป็นอะไรที่มันสำคัญมากๆถ้าเกิดเป็นเคสที่เขาผ่าตัดโดยการใส่เหล็กเข้าไปในกระดูกสันหลังอะไอ้ข้อที่เขายึดอะข้อนี้กับข้อนี้มันมั่นคงแข็งแรงแล้วแต่ถ้าเกิดคนไข้ไม่ได้รับความรู้เพิ่มเติมอะเขาก็ยังไปก้มหลังเหมือนเดิมคือไอ้ข้อนี้มันก็ไม่เป็นไรแล้วล่ะเพราะมันยึดน็อตยึดเหล็กแล้วแต่ต่อไปเขาก็จะไปก้มจากข้อข้างบนหรือไม่ข้อข้างล่างที่มีการขยับมากขึ้นไอ้ข้อข้างบนหรือข้อข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นข้อถัดไปที่เขาจะต้องผ่าหรือคนที่เป็นหมอนรองกระดูกปิ้นอะเวลาเขาผ่าไปแล้วเนี่ยตรงนี้มันเป็นแผลละโครงสร้างของหมอนรองกระดูกอะมันใช้ขบวนการหรือระยะเวลาในการซ่อมแซมอะค่อนข้างนานกว่ามันจะปิดแผลคุณหมอบอกเลยว่าใช้ระยะเวลาประมาณ1ปีเพราะว่าเขาผ่าออกไปค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดแผลมันยังไม่ปิดอะแล้วคนไข้อะไปก้มหลังเหมือนเดิมอะแล้วแผลมันยังเปิดอยู่อะเหมือนเราเป็นแผลโดนมีดบาดอะแล้วแผลมันยังแบบเป็นเนื้อเยื่อแดงๆอะแล้วเราก็ไปก้มอะหรือเราไปบิแผลมันก็ฉีกมันก็แตกไงก็มีโอกาสที่จะกลับมาเป็นซ้ำซ้อนได้อีกซึ่งถามว่าระหว่างผ่าตัดอะมันจะมีความน่ากลัวอะไรไหมถ้าเกิดคุณหมอฝีมือดีผ่าตัดได้ถูกต้องอะอันนี้ไม่น่ากลัวแต่หลังจากนั้นน่ะน่ากลัวกว่าว่าเขาอะจะต้องดูแลตัวเองยังไงต่อเพื่อที่จะไม่ให้ผ่าตัดในครั้งที่2หรือครั้งที่3